สวัสดีค่ะแฟนๆช่องดูดวงกับแม่หมอทุกคนวันนี้แม่หมอมีเรื่องน่าตื่นเต้นสุดๆมาบอกกับชาวราศีตุลโดยเฉพาะบอกเลยว่าวันนี้เป็นวันของคุณจริงๆค่ะสำหรับใครที่เกิดในราศีตุลไม่ว่าจะหญิงหรือชายไม่ว่าจะเคยเจอเรื่องอะไรมาบ้างเตรียมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตได้เลยค่ะ ในช่วงที่ผ่านมาชาวราศีตุลหลายคนอาจจะรู้สึกว่าชีวิตมันติดติดขัดขัดเหมือนมีอะไรมาฉุดรั้งไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักหรือแม้แต่เรื่องสุขภาพบางคนอาจจะรู้สึกท้อแท้หมดกำลังใจคิดว่าทำไมชีวิตมันยากเย็นขนาดนี้แต่แม่หมอขอบอกเลยว่าความรู้สึกเหล่านั้นกำลังจะจางหายไปและถูกแทนที่ด้วยความโชคดีความปังและโอกาสทองที่ไม่เคยมีมาก่อน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทาง ต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เมตตาเปิดทางให้กับชาวราศีตุลอย่างเต็มที่ค่ะ คุณจะรู้สึกได้ถึงพลังงานดีๆที่เข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นการฝันเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์การได้ยินเสียงกระซิบจากเบื้องบนหรือแม้แต่การได้เจอเหตุการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกอัศจรรย์สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะแต่เป็นสัญญาณว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังประทานพรให้กับคุณค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะมากๆสำหรับการเข้าวัดทำบุญไหว้พระขอพรหรือทำบุญกับผู้ยากไร้การทำบุญในรูปแบบต่างๆจะยิ่งเสริมบารมีและเปิดรับโชคลาภให้กับคุณมากยิ่งขึ้นค่ะใครที่ไม่เคยเข้าวัดเลยลองหาเวลาไปทำบุญดูนะคะรับรองว่าคุณจะรู้สึกสบายใจขึ้นและโชคดีจะวิ่งเข้ามาหาคุณอย่างไม่น่าเชื่อค่ะ โชคลาภวิ่งชน แม่หมอขอบอกเลยว่าในช่วงนี้ชาวราศีตุลจะมีโชคลาภเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวไม่ว่าจะเป็นโชคจากการเสี่ยงโชคโชคจากการทำงานหรือโชคจากคนรอบข้างคุณจะรู้สึกได้ว่าทำอะไรก็ง่ายไปหมดหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปซะหมดค่ะ สำหรับใครที่ชอบเสี่ยงโชคลองดูนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่ดวงของคุณกำลังขึ้นสุดๆอาจจะมีเลขเด็ดเลขนำโชคหรือความฝันที่บอกไม่โชคลาภเข้ามาให้คุณได้ลุ้นกันค่ะแต่ก็ต้องเตือนไว้นิดนึงนะคะว่าให้เล่นอย่างพอดีอย่าให้เดือดร้อนตัวเองค่ะ การเงินพุ่งทะยาน เรื่องการเงินนี่แหละค่ะที่แม่หมออยากจะเน้นย้ำเป็นพิเศษเพราะในช่วงนี้การเงินของชาวราศีตุลจะพุ่งทะยานแบบก้าวกระโดดใครที่เคยมีปัญหาเรื่องการเงินติดขัดขาดสภาพคล่องหรือเป็นหนี้เป็นสินเตรียมตัวรับข่าวดีได้เลยค่ะ คุณอาจจะได้รับเงินก้อนโตแบบไม่คาดฝันไม่ว่าจะเป็นเงินจากการลงทุนที่งอกเงยเงินจากการขายทรัพย์สินเงินจากมรดกหรือแม้แต่เงินจากโชคลาภที่ไม่เคยคิดว่าจะได้มาก่อนบางคนอาจจะได้เงินเข้ามาหลักแสนหลักล้านแบบไม่ทันตั้งตัวเลยก็เป็นได้ค่ะ แม่หมออยากจะบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณควรจะเปิดรับโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางธุรกิจโอกาสทางการงานหรือโอกาสในการลงทุนอย่ากลัวที่จะลองทำอะไรใหม่ๆนะคะเพราะโอกาสเหล่านั้นจะนำพาความมั่งคั่งมาสู่คุณอย่างแน่นอนค่ะ ถูกหวยรวยเงิน100,000เงิน1 ล้านแบบไม่คาดคิดคาดฝัน อันนี้เป็นทีเด็ดเลยค่ะสำหรับชาวราศีตุลที่ชอบลุ้นโชคแม่หมอขอกระซิบเลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณมีโอกาสถูกหวยรวยเงิน100,000หรือแม้กระทั่ง1 ล้านบาทแบบไม่คาดคิดคาดฝันเลยค่ะ อาจจะมีเซนส์ดีๆเข้ามาบอกมีฝันแม่นๆที่ให้เลขเด็ดหรือมีเหตุการณ์แปลกๆที่ทำให้คุณได้เลขนำโชคใครที่อยากรวยอยากมีเงินใช้ไม่ขาดมือลองเสี่ยงโชคดูนะคะแต่อย่างที่แม่หมอบอกไปค่ะว่าให้เล่นอย่างพอดีอย่าให้เดือดร้อนตัวเองและคนรอบข้างค่ะ เอาล่ะค่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่ามาดูกันว่าดวงชะตาของชาวราศีตุลจะพลิกผันไปในทิศทางไหนบ้างแม่หมอขอฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากช่องดูดวงกับแม่หมอของเรานะคะและที่สำคัญ ใครที่อยากสนับสนุนทีมงานของเราสามารถกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอและทีมงานสร้างสรรค์คอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปได้เลยค่ะ 1. ด้านการเงิน สำหรับชาวราศีตุลแล้วเรื่องการเงินในช่วงนี้ถือเป็นประเด็นที่น่าจับตามองและมีแนวโน้มที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะหลังจากที่บางท่านอาจจะเคยประสบปัญหาความติดขัดหรือรู้สึกว่าเงินทองไม่คล่องตัวมาพักใหญ่ตอนนี้เหมือนกับว่าดวงการเงินได้ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งเตรียมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นได้เลยค่ะ ตามหลักเกณฑ์โหราศาสตร์ไทย ในช่วงนี้ดาวที่ส่งผลต่อเรื่องการเงินของชาวราศีตุลเริ่มโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่ให้คุณมากขึ้นค่ะดาวเจ้าเรือนการเงินหรือดาวที่ส่งอิทธิพลถึงภพการเงินกำลังอยู่ในมุมที่เอื้ออำนวยให้เกิดการหมุนเวียนของเงินตราที่ดีขึ้นอาจจะมีกระแสเงินสดเข้ามาจากหลายทิศทางบางท่านอาจจะได้รับเงินก้อนจากช่องทางที่ไม่คาดฝันหรือได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนเก่าๆที่เคยทำไว้ค่ะ นอกจากนี้ยังมีเกณฑ์ที่จะได้รับการช่วยเหลือเรื่องการเงินจากผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจในแวดวงที่คุณรู้จักหากที่ผ่านมาคุณมีหนี้สินหรือมีภาระทางการเงินที่หนักอึ้งก็จะมีโอกาสได้ปลดเปลื้องหรือมีช่องทางในการแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้สำเร็จค่ะเป็นช่วงที่เหมาะกับการจัดการเรื่องการเงินจัดระเบียบหนี้สินหรือเริ่มต้นวางแผนการออมและการลงทุนใหม่ๆค่ะ มุมมองจากหมอช้างทศพรศรีตุลา หมอช้างมักจะเน้นย้ำเรื่องจังหวะและโอกาสค่ะสำหรับชาวราศีตุลหมอช้างอาจจะมองว่าในช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีที่จะเปิดกระเป๋ารับทรัพย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณเป็นคนที่ทำงานหนักและมีความตั้งใจจริงผลลัพธ์ทางการเงินจะตามมาอย่างแน่นอนค่ะหมอช้างอาจจะแนะนำให้ชาวราศีตุลใช้ความสามารถในการเจรจาต่อรองและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นให้เป็นประโยชน์เพราะสิ่งเหล่านี้จะนำมาซึ่งโอกาสทางการเงินที่ไม่คาดคิดค่ะอาจจะมีโชคจากหุ้นส่วนหรือจากการร่วมงานกับผู้อื่นได้ง่ายขึ้นค่ะ มุมมองจากหมอลักษณ์เรขานิตฟันธงเศร้า หมอลักษณ์มักจะฟันธงในเรื่องที่เป็นปรากฏการณ์สำคัญค่ะสำหรับชาวราศีตุลหมอลักษณ์อาจจะฟันธงว่าดวงการเงินพุ่งทะยาน มีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่แบบไม่คาดฝัน หรือพลิกฟื้นจากวิกฤตสู่โอกาสทางการเงินอย่างแท้จริง ท่านอาจจะมองว่าดาวที่ให้คุณกับชาวราศีตุลในเรื่องการเงินกำลังส่องแสงเจิดจรัส ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องรายรับอย่างกระทันหันและเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆอาจจะมีโอกาสได้เงินจากเรื่องที่ไม่เคยคิดว่าจะได้หรือมีช่องทางหารายได้เสริมที่เข้ามาอย่างรวดเร็วและเป็นจำนวนมากค่ะ หมอลักษณ์อาจจะแนะนำให้ชาวราศีตุลกล้าตัดสินใจในเรื่องการลงทุนหรือการคว้าโอกาสทางการเงินที่เข้ามา เพราะจังหวะนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆค่ะ คำแนะนำเพิ่มเติมจากแม่หมอ ในช่วงที่ดวงการเงินกำลังดีขึ้นนี้สิ่งสำคัญคือการรู้จักบริหารจัดการเงินที่เข้ามาให้ดีค่ะอย่าเพลินกับการใช้จ่ายจนลืมเก็บออมนะคะแม้จะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่แต่การวางแผนการใช้จ่ายและการลงทุนอย่างรอบคอบจะช่วยให้เงินทองอยู่กับคุณได้นานและงอกเงยยิ่งขึ้นค่ะหากมีโอกาสในการลงทุนใหม่ๆควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจเสมอค่ะ 2. ด้านการงาน ในส่วนของเรื่องการงานชาวราศีตุลกำลังเข้าสู่ช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาในเชิงบวกค่ะหลังจากที่บางท่านอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับงานประจำหรือรู้สึกว่าไม่มีความก้าวหน้ามาพักหนึ่งตอนนี้เหมือนกับว่าจักรวาลกำลังเปิดโอกาสให้คุณได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ค่ะ ตามหลักเกณฑ์โหราศาสตร์ไทย ดาวประจำตัวของชาวราศีตุลรวมถึงดาวที่เกี่ยวข้องกับภพการงานกำลังโคจรไปในทิศทางที่ดีค่าส่งผลให้เกิดความกระตือรือร้นในการทำงานมากขึ้นมีความคิดสร้างสรรค์และมีแรงบันดาลใจใหม่ๆที่จะผลักดันให้งานประสบความสำเร็จหากที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่างานซบเซาหรือเจอปัญหาอุปสรรคตอนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่อุปสรรคเหล่านั้นจะคลี่คลายลงและมีทางออกที่ดีเกิดขึ้นค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่หรือเจ้านายมากขึ้น ผลงานที่เคยทำไว้จะได้รับการชื่นชมและอาจจะนำไปสู่โอกาสในการเลื่อนตำแหน่งปรับเงินเดือนหรือได้รับมอบหมายโปรเจกต์สำคัญที่จะช่วยส่งเสริมความก้าวหน้าในอาชีพการงานของคุณค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหางานใหม่หรืออยากจะเปลี่ยนสายอาชีพช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีที่จะลองยื่นใบสมัครหรือเริ่มต้นเส้นทางใหม่ๆค่ะ มุมมองจากหมอช้างทศพรศรีตุลา หมอช้างมักจะให้ความสำคัญกับการเตรียมพร้อมและการใช้โอกาสค่ะสำหรับชาวราศีตุลหมอช้างอาจจะมองว่าในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ต้องทุ่มเทและแสดงฝีมือเพราะโอกาสในการเติบโตในสายงานกำลังเข้ามาค่ะ ท่านอาจจะแนะนำให้ชาวราศีตุลใช้ความสามารถในการสื่อสารและการทำงานร่วมกับผู้อื่นให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพราะการสร้าง connection ที่ดีจะช่วยเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆในการงานได้ค่ะอาจจะมีโอกาสในการเดินทางเพื่อไปศึกษาดูงานหรือได้รับประสบการณ์ใหม่ๆที่จะช่วยพัฒนาศักยภาพในการทำงานให้ก้าวหน้าไปอีกขั้นค่ะ มุมมองจากหมอลักษณ์เรขานิตฟันธงเศร้า หมอลักษณ์อาจจะฟันธงว่าการงานรุ่งโรจน์มีเกณฑ์ได้ตำแหน่งสำคัญหรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ที่ประสบความสำเร็จ หรือพลิกบทบาทครั้งใหญ่สู่จุดสูงสุดของอาชีพการงาน ท่านอาจจะมองว่าอิทธิพลของดวงดาวส่งเสริมให้ชาวราศีตุลมีความโดดเด่นและเป็นที่จับตามองในสายงานที่ทำอยู่ค่ะจะมีโอกาสในการแสดงวิสัยทัศน์และความเป็นผู้นำทำให้ได้รับการยอมรับและไว้วางใจจากคนรอบข้างอาจจะมีโอกาสในการโยกย้ายตำแหน่งที่สูงขึ้น หรือได้รับการเสนอให้เป็นหัวหน้าโปรเจกต์สำคัญๆที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับคุณค่ะหมอลักษณ์อาจจะแนะนำให้ชาวราศีตุลกล้าคิดกล้าทำในสิ่งที่แปลกใหม่และสร้างสรรค์ เพราะสิ่งเหล่านั้นจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนค่ะ คำแนะนำเพิ่มเติมจากแม่หมอ แม้ว่าดวงการงานจะดีแต่ก็อย่าประมาทนะคะสิ่งสำคัญคือการรักษามาตรฐานการทำงานที่ดีและพัฒนาทักษะความสามารถของตัวเองอยู่เสมอค่ะการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆหรือการเข้าอบรมสัมมนาจะช่วยเพิ่มพูนความรู้และทักษะให้คุณพร้อมรับมือกับทุกโอกาสและความท้าทายที่เข้ามาค่ะ หากมีปัญหาหรือข้อขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานควรใช้ความอดทนและเหตุผลในการแก้ไขปัญหาเพื่อรักษาสัมพันธภาพที่ดีในที่ทำงานค่ะ 3. ด้านโชคลาภ เรื่องโชคลาภสำหรับชาวราศีตุลในช่วงนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดเลยค่ะ หลังจากที่บางท่านอาจจะรู้สึกว่าไม่เคยมีโชคหรือโชคไม่ค่อยเข้าข้างมานาน ตอนนี้ดวงโชคลาภของคุณกำลังพุ่งขึ้นอย่างน่าจับตาเตรียมตัวรับความเฮงแบบไม่ทันตั้งตัวได้เลยค่ะ ตามหลักเกณฑ์โหราศาสตร์ไทย ในช่วงนี้ดาวที่ส่งผลต่อภพโชคลาภของชาวราศีตุลกำลังอยู่ในตำแหน่งที่ให้คุณอย่างมากค่ะอาจจะมีดาวพฤหัสบดีดาวแห่งโชคลาภและความสำเร็จโคจรเข้ามาในมุมที่ส่งเสริมหรือมีดาวศุภเคราะห์อื่นๆที่ส่งอิทธิพลที่ดีทำให้เกิดโอกาสในการได้รับโชคลาภแบบฟลุกๆหรือได้มาโดยไม่คาดฝันค่ะ โชคลาภที่ว่านี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะคะแต่อาจจะรวมถึงการได้รับของขวัญของกำนัลการได้รับมรดกการได้รับโอกาสดีๆที่จะนำไปสู่ความสำเร็จหรือแม้แต่การได้รับความช่วยเหลือจากผู้อื่นในช่วงเวลาที่เหมาะสมค่ะบางท่านอาจจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภจากทางไกลหรือจากผู้ใหญ่ที่ไม่ได้ติดต่อกันมานานค่ะเป็นช่วงที่เหมาะกับการทำบุญเสริมดวงเพื่อเปิดรับโชคลาภให้เข้ามามากยิ่งขึ้นค่ะ มุมมองจากหมอช้างทศพรศรีตุลา หมอช้างมักจะมองเรื่องโชคลาภในแง่ของบุญสัมพันธ์และจังหวะชีวิตค่ะสำหรับชาวราศีตุลหมอช้างอาจจะมองว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่บุญหนุนนำทำให้มีโอกาสได้รับโชคลาภเข้ามาง่ายขึ้นท่านอาจจะแนะนำให้ชาวราศีตุลรู้จักแบ่งปันและทำบุญอยู่เสมอเพราะการให้จะนำมาซึ่งการได้รับค่าการหมั่นทำบุญตักบาตรหรือช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาสจะช่วยเสริมดวงโชคลาภให้แข็งแกร่งและต่อเนื่องค่ะอาจจะมีโชคจากการเดินทางหรือจากการพบปะผู้คนใหม่ๆที่จะนำพาโอกาสดีๆมาให้ค่ะ มุมมองจากหมอลักษณ์เรขานิตฟันธงเศร้า หมอลักษณ์อาจจะฟันธงว่าชาวราศีตุลรับทรัพย์หนักโชคลาภวิ่งชนแบบไม่ตั้งตัวหรือฟ้าเปิดทางมีเกณฑ์ถูกรางวัลใหญ่รวยไม่รู้เรื่อง ท่านอาจจะมองว่าดวงโชคลาภของชาวราศีตุลในช่วงนี้แรงมากและเป็นช่วงที่ไม่ควรพลาดในการเสี่ยงโชคค่ะอิทธิพลของดวงดาวส่งเสริมให้คุณมีเซนส์หรือลางสังหรณ์ที่แม่นยำเกี่ยวกับตัวเลขหรือเกี่ยวกับโอกาสในการได้รับโชคลาภอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดละใจหรือมีเหตุการณ์แปลกๆที่นำพาไปสู่โชคใหญ่ค่ะหมอลักษณ์อาจจะแนะนำให้ชาวราศีตุลเชื่อในลางสังหรณ์ของตัวเองและกล้าที่จะลองในช่วงที่ดวงกำลังขึ้นค่ะ แต่ก็ต้องเตือนว่าให้เล่นอย่างมีสติและพอประมาณนะคะ คำแนะนำเพิ่มเติมจากแม่หมอ แม้ว่าดวงโชคลาภจะโดดเด่นแต่ก็อย่าลืมว่าโชคลาภเป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิตค่ะสิ่งสำคัญคือการใช้ชีวิตอย่างมีสติและไม่ประมาทการหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลอยู่เสมอจะช่วยให้คุณมีโชคลาภที่ดีและต่อเนื่องค่ะ หากได้รับโชคลาภมาควรนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งปันการทำบุญหรือการนำไปต่อยอดในการลงทุนเพื่อให้เงินทองงอกเงยและเป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นค่ะ 4. ด้านความรัก สำหรับเรื่องความรักของชาวราศีตุลในช่วงนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยสีสันและความสดใสค่ะไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะโสดหรือมีคู่แล้วก็จะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาเติมเต็มหัวใจของคุณอย่างแน่นอนค่ะ ตามหลักเกณฑ์โหราศาสตร์ไทย ดาวที่เกี่ยวข้องกับภพความรักความสัมพันธ์และคู่ครองของชาวราศีตุลกำลังอยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริมให้เกิดความรักที่ราบรื่นและมีความสุขค่ะหากคุณเป็นคนโสดจะมีโอกาสได้พบเจอผู้คนใหม่ๆที่น่าสนใจและมีแนวโน้มที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่ความรักที่จริงจังได้ง่ายขึ้นค่ะคนที่คุณจะพบเจอในช่วงนี้มักจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มีรสนิยมดีและมีความเข้าอกเข้าใจคุณเป็นอย่างดีค่ะ สำหรับคนที่มีคู่และความสัมพันธ์จะยิ่งแน่นแฟ้นและเข้าใจกันมากขึ้นค่ะปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เคยมีก็จะคลี่คลายลงและคุณทั้งคู่จะหันมาใส่ใจดูแลกันและกันมากขึ้นอาจจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวด้วยกันทำกิจกรรมร่วมกันหรือมีการวางแผนอนาคตร่วมกันที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นค่ะหากที่ผ่านมาเคยมีความขัดแย้งหรือความไม่เข้าใจกัน ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะปรับความเข้าใจและให้อภัยซึ่งกันและกันค่ะ มุมมองจากหมอช้างทศพรศรีตุลา หมอช้างมักจะเน้นย้ำเรื่องความสมดุลและการประคับประคองความสัมพันธ์ค่ะสำหรับชาวราศีตุลหมอช้างอาจจะมองว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่ความรักกำลังเบ่งบานแต่ก็ต้องอาศัยความเข้าใจซึ่งกันและกันเพื่อให้ความสัมพันธ์ยืนยาวค่ะท่านอาจจะแนะนำให้ชาวราศีตุลใช้ความอ่อนโยนและศิลปะในการเจรจาในการแก้ไขปัญหาความสัมพันธ์เพราะชาวราศีตุลมีเสน่ห์และมีวาทศิลป์ที่ดีอยู่แล้วค่ะการเอาใจเขามาใส่ใจเราจะช่วยให้ความรักราบรื่นและมีความสุขค่ะอาจจะมีโอกาสในการสานสัมพันธ์กับคนเก่าหรือได้กลับมาคืนดีกับคนรักเก่าก็เป็นได้ ค่ะ มุมมองจากหมอลักษณ์เรขานิตฟันธงเศร้า หมอลักษณ์อาจจะฟันธงว่ารักรุ่งมีเกณฑ์พบเนื้อคู่หรือความรักสุขงอมพร้อมแต่งงานหรือความรักหวานชื่นมีโอกาสได้บุตรสมใจ ท่านอาจจะมองว่าอิทธิพลของดวงดาวส่งเสริมให้ชาวราศีตุลมีเสน่ห์แรงและเป็นที่ต้องตาต้องใจของเพศตรงข้ามค่ะสำหรับคนโสดจะมีโอกาสได้พบเจอคนในฝันแบบไม่คาดฝันและพัฒนาความสัมพันธ์ไปอย่างรวดเร็วสำหรับคนมีคู่แล้ว ความรักจะยิ่งทวีความสุขและอาจจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการมั่นหมายการแต่งงานหรือการมีทายาทเกิดขึ้นเข้าหมอลักษณ์อาจจะแนะนำให้ชาวราศีตุลเปิดใจและแสดงความรักออกมาอย่างเต็มที่ เพราะจังหวะนี้เป็นจังหวะทองของความรักค่ะ คำแนะนำเพิ่มเติมจากแม่หมอ แม้ว่าดวงความรักจะสดใสแต่สิ่งสำคัญคือการสื่อสารและความเข้าใจซึ่งกันและกันค่ะไม่ว่าคุณจะโสดหรือมีคู่แล้วการเปิดใจพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาและให้เกียรติซึ่งกันและกันจะช่วยให้ความสัมพันธ์ยืนยาวและมีความสุขค่ะสำหรับคนโสดอย่าเพิ่งรีบตัดสินใครจากภายนอกลองเปิดใจเรียนรู้และทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆนะคะส่วนคนมีคู่แล้วควรหาเวลาทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อเติมความหวานและความโรแมนติกให้กับความรักอยู่เสมอค่ะ 5. ด้านการทำธุรกิจ สำหรับชาวราศีตุลที่กำลังมองหาโอกาสในการทำธุรกิจหรือกำลังดำเนินธุรกิจอยู่แล้วช่วงนี้ถือเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและขยายตัวค่ะหลังจากที่บางท่านอาจจะรู้สึกว่าธุรกิจซบเซาหรือเจอปัญหามาพักใหญ่ตอนนี้เหมือนกับว่าธุรกิจของคุณกำลังจะฟื้นตัวและก้าวไปข้างหน้าอย่างแข็งแกร่งค่ะ ตามหลักเกณฑ์โหราศาสตร์ไทย ดาวที่เกี่ยวข้องกับภพการงานการลงทุนและความสำเร็จในธุรกิจของชาวราศีตุลกำลังโคจรมาในตำแหน่งที่ให้คุณอย่างมากค่ะส่งผลให้เกิดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ใหม่ๆมีวิสัยทัศน์ในการมองเห็นโอกาสและมีความกล้าที่จะตัดสินใจลงทุนในสิ่งที่ถูกต้องหากที่ผ่านมาคุณมีแผนธุรกิจที่เคยวางไว้แต่ยังไม่กล้าเริ่มต้นช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีที่จะลงมือทำค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับการสนับสนุนจากหุ้นส่วนผู้ร่วมทุนหรือผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์ในแวดวงธุรกิจของคุณการเจรจาธุรกิจต่างๆจะประสบความสำเร็จและมีโอกาสในการขยายตลาดหรือขยายฐานลูกค้าให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาช่องทางในการลงทุนใหม่ๆช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เหมาะกับการศึกษาและตัดสินใจค่ะแต่ก็ควรเลือกธุรกิจที่คุณมีความถนัดและมีความเข้าใจเป็นอย่างดีนะคะ มุมมองจากหมอช้างทศพรศรีตุลา หมอช้างมักจะเน้นย้ำเรื่องความรอบคอบและการวางแผนค่ะสำหรับชาวราศีตุลหมอช้างอาจจะมองว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องใช้สติปัญญาและความสามารถในการบริหารจัดการให้เป็นประโยชน์สูงสุดค่ะท่านอาจจะแนะนำให้ชาวราศีตุลใช้ทักษะในการเจรจาต่อรองและการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคู่ค้าหรือลูกค้าเพราะสิ่งเหล่านี้จะช่วยสร้างความน่าเชื่อถือและนำมาซึ่งโอกาสทางธุรกิจที่ยั่งยืนค่ะ การศึกษาคู่แข่งและตลาดอย่างละเอียดจะช่วยให้คุณสามารถวางแผนกลยุทธ์ทางธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ มุมมองจากหมอลักษณ์เรขานิตฟันธงเศร้า หมอลักษณ์อาจจะฟันธงว่าธุรกิจรุ่งเรือง มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จอย่างก้าวกระโดดหรือสร้างอาณาจักรธุรกิจของตัวเองหรือพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองโกยกำไรมหาศาล ท่านอาจจะมองว่าอิทธิพลของดวงดาวส่งเสริมให้ชาวราศีตุลมีเส้นทางธุรกิจที่เฉียบคมและมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลแค่จะมีโอกาสในการริเริ่มธุรกิจใหม่ๆที่มีความโดดเด่นและแตกต่างจากคู่แข่ง ทำให้ได้รับการตอบรับที่ดีจากตลาดอาจจะมีโอกาสในการร่วมทุนกับพันธมิตรที่มีศักยภาพสูงหรือได้รับการสนับสนุนจากแหล่งเงินทุนต่างๆที่จะช่วยผลักดันให้ธุรกิจของคุณเติบโตอย่างรวดเร็วข้าหมอลักษณ์อาจจะ แนะนำให้ชาวราศีตุลกล้าที่จะคิดนอกกรอบและมองหาโอกาสในความท้าทายเพราะสิ่งเหล่านั้นจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ไม่เคยคาดคิดค่ะ คำแนะนำเพิ่มเติมจากแม่หมอ แม้ว่าดวงธุรกิจจะดีแต่การทำธุรกิจก็ยังคงต้องอาศัยความพยายามและความมุ่งมั่นค่ะสิ่งสำคัญคือการศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนและบริหารจัดการความเสี่ยงให้ดีค่ะการสร้างทีมงานที่ดีและมีความสามารถก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณเติบโตได้อย่างยั่งยืนค่ะหากมีปัญหาหรืออุปสรรคเกิดขึ้นควรใช้สติปัญญาและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเพื่อหาทางแก้ไขปัญหาอย่างรอบคอบค่ะ 6. ด้านถูกหวยรวยเงินล้าน เรื่องนี้เป็นสิ่งที่หลายคนตั้งตารอเลยใช่ไหมคะสำหรับชาวราศีตุลในช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าดวงด้านการเสี่ยงโชคและถูกหวยรวยเงินล้านนั้นโดดเด่นเป็นพิเศษค่ะหลังจากที่บางท่านอาจจะเคยผิดหวังกับการเสี่ยงโชคมาบ่อยครั้งตอนนี้เหมือนกับว่าฟ้ากำลังเปิดทางให้คุณได้สัมผัสกับความโชคดีครั้งใหญ่ค่ะ ตามหลักเกณฑ์โหราศาสตร์ไทย ในช่วงนี้ดาวที่ส่งผลต่อภพโชคลาภอย่างรุนแรงกำลังโคจรเข้ามาในตำแหน่งที่ให้คุณอย่างมากค่ะอาจจะมีดาวมหาโชคดาวโชคลาภหรือดาวอื่นๆที่ส่งอิทธิพลถึงภพการเสี่ยงโชคทำให้เกิดโอกาสในการได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงทายหรือการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะบางท่านอาจจะมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำเกี่ยวกับตัวเลขหรือได้รับคำบอกใบ้จากความฝันหรือเหตุการณ์รอบตัวที่นำไปสู่เลขเด็ดค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่จากการเสี่ยงโชคแบบไม่คาดฝันหรือถูกรางวัลใหญ่ที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเงินแสนเงินล้านหรือมากกว่านั้นก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากค่ะเป็นช่วงที่เหมาะกับการลองเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆเพื่อเปิดดวงรับทรัพย์ค่ะ มุมมองจากหมอช้างทศพรศรีตุลา หมอช้างมักจะเน้นย้ำเรื่องบุญสัมพันธ์และจังหวะของดวงค่ะสำหรับชาวราศีตุลหมอช้างอาจจะมองว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่บุญเก่าหนุนนำทำให้มีโอกาสได้รับโชคลาภเข้ามาง่ายขึ้นท่านอาจจะแนะนำให้ชาวราศีตุลหมั่นทำบุญทำทานอยู่เสมอเพราะการสร้างบุญจะช่วยเสริมบารมีและดึงดูดโชคลาภเข้ามาค่ะการทำบุญกับเด็กผู้ยากไร้หรือผู้พิการจะเป็นบุญใหญ่ที่ช่วยเสริมดวงการเสี่ยงโชคให้ปังยิ่งขึ้นค่ะอาจจะมีโชคจากการได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือการไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดก็เป็นได้ค่ะ มุมมองจากหมอลักษณ์เรขานิตฟันธงเศร้า หมอลักษณ์อาจจะฟันธงว่าฟันธงชาวราศีตุลมีเกณฑ์ถูกหวยรวยเบอร์โชคลาภก้อนโตกำลังมา หรือเตรียมตัวเป็นเศรษฐีใหม่เงินล้านรออยู่ไม่ไกล ท่านอาจจะมองว่าอิทธิพลของดวงดาวส่งเสริมให้ชาวราศีตุลมี พลังงานแห่งโชค ที่แรงกล้าค่ะจะมีเซนส์หรือลางสังหรณ์ที่แม่นยำเกี่ยวกับตัวเลขอาจจะมีนิมิตในความฝันหรือได้ยินเสียงกระซิบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บอกใบ้เลขเด็ดข้าหมอลักษณ์อาจจะแนะนำให้ชาวราศีตุลเชื่อในพลังงานของตัวเองและกล้าที่จะลงทุนในการเสี่ยงโชคเพราะจังหวะนี้เป็นจังหวะทองที่ไม่ได้มีมาบ่อยๆค่ะ ท้ายคลิปวันนี้ขอให้ชาวราศีตุลทุกท่านผู้ที่มีดาวศุกร์เป็นดาวประจำราศีจงได้รับพลังแห่งความสมดุลความงดงามและความสำเร็จในทุกเส้นทางของชีวิตดวงชะตาของท่านกำลังเปิดออกดุจดอกไม้ที่เบ่งบานในยามรุ่งอรุณทุกย่างก้าวที่ท่านก้าวเดินไปข้างหน้าจงเต็มไปด้วยความมั่นใจความสง่างามและความเชื่อมั่นในคุณค่าของตนเองขอให้การงานของท่านก้าวหน้าอย่างมั่นคงมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จดุจทองคำที่เปล่งประกาย การเงินของท่านขอให้มั่นคงดุจแผ่นดินที่แข็งแรงขอให้กระแสทรัพย์สินเงินทองหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายรายได้เพิ่มพูนเก็บเงินได้ลงทุนก็งอกเงยและใช้จ่ายแล้วกลับได้คืนกลับมาเป็นทวีคูณความรักขอให้หวานชื่นมั่นคงและงดงามดุจดังจันทร์ที่ส่องสว่างบนท้องฟ้าขอให้คนโสดได้พบคนที่จริงใจและคนที่มีคู่แล้วขอให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นเต็มไป ด้วยความเข้าอกเข้าใจและกำลังใจซึ่งกันและกัน สุขภาพของท่านขอให้แข็งแรงทั้งกายและใจขอให้มีพลังที่จะสู้กับทุกปัญหาไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคใดๆก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยสติและปัญญาเสริมด้วยบุญกุศลที่ท่านได้ทำไว้ในอดีตและปัจจุบันขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงคุ้มครองท่านให้พ้นภัยพ้นเคราะห์และได้รับแต่สิ่งดีงาม ในเรื่องของโชคลาภและการเสี่ยงดวงขอให้ดวงชะตาของท่านสว่างไสวได้รับโชคใหญ่โดยไม่คาดคิดลาภลอยเงินทองเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวหากคิดเสี่ยงโชคก็ขอให้ได้ผลลัพธ์สมใจปรารถนาจงได้ตัวเลขที่ถูกต้องแม่นยำได้รางวัลใหญ่ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางที่ดีขึ้น สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจขอให้กิจการก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองลูกค้าแน่นรายได้มั่นคงกำไรทวีคูณและได้รับการยอมรับจากผู้คนรอบข้างหากท่านเป็นผู้ที่หวังสร้างสิ่งใหม่ๆขอให้ท่านประสบความสำเร็จและได้สร้างชื่อเสียงเกียรติยศที่มั่นคงต่อไป ท้ายที่สุดนี้ขออัญเชิญพลังแห่งบุญกุศลพลังแห่งจักรวาลและแรงอธิษฐานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกจงหลั่งไหลมาสู่ชาวราศีตุล